สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับยินดีต้อนรับครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่กำลังรับประทานอาหารเช้านะครับในวันนี้ครับนะครับมือสันวันดีครับนะครับทำบุญตักบาตรครับคฤหาสน์หลังใหม่หลังงาม ขับเพื่อนหลังใหญ่ขับใส่กระเบื้องเต็มมือดีครับนะครับจัดการจัดงานนะครับขอบคุณทีมงานเจ้าภาพใหญ่ครับ ครับทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางเข้ามาถึงนะครับรับประทานอาหารเช้านะครับในเช้าวันนี้นับทักทายคุณพ่อคุณแม่ครับมิตรหมอแค้นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำเบิร์ดสุโขสุคนนับที่เดินทางเข้ามาหอดเข้ามาถึงแล้วนะครับและกที่กำลังเดินทางเข้ามาหอดเข้ามาถึงนะครับส่งมอบความมันสื่นหัวแซวนะครับวันนี้กับสุดยอดเครื่องเสียงครับผมเครื่องเสียงดีเครื่องเสียงดังเครื่องเสียงสั่งได้บริการทุกระดับประทับใจ นะครับกับทีมงานระเบียบซาวแอดไลท์นะครับ on tour นะครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่ผู้ประสานงานนะครับขอบคุณสำนักงานแม่โอคนสวยนะครับสำนักงานเจ๊โอธุรกิจบันเทิงนะครับสำนักงานหมอลำดีสำนักงานหมอลำดังนะครับราคามิตรภาพครับติดต่อการติดต่องานนะครับได้เลยครับสำนักงานแม่โอนะครับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพร้อมด้วยอาจารย์นักดนตรีนะครับผู้อยู่เบื้องหลังครับขับกล่อมนะครับความมวลซืนโฮแซวนะครับฟังแค่ชื่อก็รู้ว่าไม่ธรรมดา นะครับสำหรับทีมงานอาจารย์นักดนตรีหำเคียวแบน นะครับโชคนำชัยเมืองดอกบัวครับพร้อมด้วยหงฟ้าหงสานะครับส่งมอบความมวลซืนโฮแซวความสุขให้กับแขกผู้มีเกียรตินะครับพร้อมด้วยแดนเซอร์สาวสวยจากทีมงานเบญจวรรณแดนซ์หกสาวเท้าไฟใจกระร้อยเดี๋ยวเป็นผลงานเพลงเพราะๆนะจากทีมงานเดี๋ยวอีกสักครู่ครับพอๆกับทางทีมงานเจ้าภาพละกะ คุณพ่อผู้เป็นพ่องานผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้นำทีมงานนะครับขึ้นมาเปิดการเปิดงานในอีกบโดนนะครับเดี๋ยวฟังผลงานเพลงจากทีมงานสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวจบผลงานเพลงนี้นะครับทีมขาเรียนเชิญทางด้าน ผู้นำทีมงานนะผู้เป็นพ่องานผู้เป็นหัวเรือใหญ่นะเปิดการเปิดงานครับเป็นแขกเป็นเกียรติกับแขกผู้มีเกียรตินะครับด้านหน้าเวทีนะครับเนาะสักหนึ่งผลงานเพลงตามคำขอจากเจ้าภาพคอมเมนต์เล็กคอมเมนต์เข้ามานะครับ ให้กับเสียลุงนะครับเสียลุงขาดงนะครับ 1,000 กิโลจากกทมมีตำนานกล่าวขานเรื่องนี้ มีหญิงสาวรูปงามนามหนึ่งยังคงคิดถึงและยังรอรักมันคง ดังทะเลที่คู่หาดทรายมีความหมายว่าเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้มีเพียงแค่ตัวฉันที่เป็นรูปปั้นทนฝนแดดลม นางรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหาแต่ไม่มีความรักที่เธอรอกลับมา นานก็จะคอย เหลือแค่ตัวฉันและทิวสนบางๆที่อยู่ท่ามกลางเกาะหนูเกาะแมวพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาคงต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นตำนานว่าอ้ออ้อเออว่าอ้ออ้อเออ นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหาแต่ไม่มีความรักที่เธอคล้อยกลับมาพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาคงต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้อยู่เป็นตำนานว่าอ้ออ้อเออว่าอ้ออ้อเออ นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนานว่าอ้ออ้อเออว่าอ้ออ้อเออนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน จบผลงานเพลงนี้นะครับกราบเรียนเชิญทีมงานเจ้าภาพนะครับหัวเรือใหญ่นะครับในค่ำคืนวันนี้ครับ ค่ำคืนเดือนแจ้ง ก่อนพบเจอการแสดงครับจากทีมงานครับกราบเรียนเชิญนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ครับผู้เป็นพ่องานนะครับผู้นำทีมงานวันนี้ครับทีมงานเจ้าภาพนะครับครับเปิดการเปิดงานครับเป็นเกียรติกับแขกผู้มีเกียรตินะครับและก็เป็นเกียรติกับทีมงานการแสดงนะครับก่อนส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับทางด่านแดนเซอร์สาวสวยพร้อมด้วยทีมงานครับกราบเรียนเชิญครับ